ยืดเส้นยืดสายกำลังจะกระโดดไปค่ะ เห็นป่ะ โชว์เลยนะ อันนี้เป็นบ้านของลูกชายค่ะ มีตัวเก้งมาอยู่ในสวน <laughs> ดู ออกไปทางโน้นแล้วอีกตัวนึง ตรงนี้ไปไหนปะ ไม่ไปเลยนะ ยังอยู่อยู่เลย เขาไม่กลัวเลย กระแทกเท้าใส่ อ่าฮะ นะนะไปละไปละทีนี้เขาจะเริ่มหนีแล้ว ไปก่อนค่ะ นี่หวัดดีจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายให้ดู อันนี้มาเที่ยวหาลูกชาย ในสวนของเขานะอยู่ในเมืองเห็นปะ มีตัวฟานเข้ามา เขาไม่กลัวเราเลยนะเห็นไหม เขาจะมากิน <laughs> อีกตัวหนึ่งก็อยู่ด้วยมีเพื่อนมันอีกทางไหนอีก เห็นไหมเขาไม่กลัวเลยนะ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยโอ้โหไม่มีเลย ตัวนั้นไม่รู้เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆเขาจะกลัวเราหรือเปล่า นี่ ตัวฟาน ตัวเก้ง เห็นไหมตรงนั้นก็เป็นที่ปลูกผักของเขาหน้าร้อน นะตัวนั้นนอนสบายเฉียบลุกแล้ว เห็นไหม โอ้โหไปละ